Yo what's up สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวแซ่สีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราจะมา survey ตลาดกันว่าเอ้ยตอนนี้ตลาดภาพรวมเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวของวันจันทร์นั่นเองครับพรุ่งนี้เป็นวันอัปเดต patch แล้ว ซึ่งเป็น patch ที่หลายคนจับตามองมากๆ รวมถึงวันเองด้วยนะครับผมอันนี้บอกก่อนเลยว่าวันเองก็จับตาจับตูดดูสำหรับตัวของอัปเดต patch กำลังจะมาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา survey ในเรื่องของ ตลาดกันก่อนว่าตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างโอเคไหมสินค้าต่างๆ เป็นจังไดเซ็ตราคาขึ้นราคาลงยังไงบ้าง cash เป็นยังไงบ้าง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือแบบหลายคนจับตาจับตูดดูค่อนข้างเยอะมากๆนะคือ เรียกว่าอยู่ในช่วงที่แบบ กราฟขาสั่นเลย <laughs> กราฟขาสั่นครับอ่ะมาเริ่มต้นที่ตัวของเซตก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวของเซตก่อนเลย เป็นตัวของ เซตชิโนบิก่อนเอาเป็นเซตแรกของเซิร์ฟก่อนแล้วกันเนาะชิโนบิครับมีขายอยู่แค่4หน้าเท่านั้นเองนะครับราคาก็ เอาเรื่องอยู่ ราคาค่อนข้างน่ารักนะฮะโอ้สี่หน้านะครับผมแล้วก็เซตที่ 2 ก็จะเป็นเซตริงนะครับผม Monkey King นะครับผม Monkey King เซตลิงโอ้ลิงก็สี่หน้านะโอ้แต่ว่า ว้าว ลิงน้อยนะ แต่ว่าในกลุ่มขายกันเต็มเลย3,000 4,000เนี้ยบึ้มบั้มเอ็กแชทนะครับผมแล้วก็ Forest Gump Forest กันบ้าง อุ้ย Forest แค่2หน้าเองอะเพื่อนๆ Forest 2หน้าเองหายากมาก Forest แล้วก็ต่อมาก็คือตัวของ เซต Magician นะครับผม Magician Magic Magic Magician Magician อุ้ย Magician แค่2หน้าเองเพื่อนๆ Magician เนี่ยจะตกเซตละประมาณ3,000 4,000มันก็จะไม่ผิดนะครับแพงมากนะ Magician เนี่ยแพงเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมเซตซามูไรนะครับผม ตอนนี้คือเหมือนเซตมันดูแบบเหมือนเอาไปขายในกลุ่มกันซะมากกว่าใน2แทบไม่มีเลยเพื่อนๆแล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวของเซต ไรเดอร์ครับไรเดอร์เนี่ยผมกำลังหาอยู่นะเพราะว่าอยากจะลองไปเล่นไรเดอร์ดูโหไรเดอร์น้อยมาก ไรเดอร์แทบไม่มีเลยเพื่อนๆไรเดอร์คือแบบกึ่มโบ๊ะนะฮะไรเดอร์แทบไม่เจอเลยเพื่อนๆโอ้เอาเรื่องพ่อหนุ่มก็ไรเดอร์ทุกอย่างคือครบแล้วนะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวของพวกผสมใหม่ ผมเพิ่งไปดูของพ่อใหญ่เบิร์ดนะครับแกจานเบิร์ดเนี่ยแกเอาไปลงเกฟดูปรากฏว่าเอ้ยมันเฟี้ยวฟ้าวนะผสมใหม่น่าจะเป็นกราฟขาขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าผสมใหม่ไปลงเกฟคือดีมากนะผม ผสมใหม่ครับแล้วก็ ผสมเก่า <laughs> แบบ status จะกึ่มโบะนะฮะเอ้ยไม่ใช่ ENO ผสมเก่าแบบ status มันดีครับผมแต่ว่าแบบอีมันเฟี้ยวฟ้าวเกินไปนะ ว้าว แล้วก็โอเวอร์ครับ โอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์ โอเวอร์น้อยแต่ว่าโอเวอร์ในกลุ่มมันจะอยู่ประมาณสัก 15,000 มั้งครับผมสำหรับบวก7นะครับบวก7อ32เนี่ย 14,000 15,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เซตไปแล้วนะครับราคาบัตรกันบ้างนะครับว่าราคาบัตรเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นกันที่ตัวของโรงแรมกันนะครับผมราคาบัตรโรงแรมคือโอเคนะ 11K กว่าครับ 11K ก็ บัตรโรงแรมครับแล้วก็บัตรตัวของฮาเลมนะครับ บัตรตัวของฮาเลมอุ้ยฮาเลมแพงมากเลยฮาเลม 15K ฮาเลมแพงมากเพื่อนๆว้าวฮาเลมแพงแจ๊ด แล้วก็โรซารี่ อุ้ยโรซารี่ก็โรซารี่กับฮาเลมเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะครับทุกคนโรซารี่กับฮาเลมเนี่ยใกล้ๆกันเลยแล้วก็ตัวของ บัตรซับนะครับผมซับเวย์SUB ซับเวย์โอ้ยซับเวย์แพงมาก ซับเวย์แพงมากนะครับแล้วก็จีน บัตรจีนว้าว ราคาบัตรคือแบบโอ้ my god แบบปวดหัวตายห่าครับ ก็ บัตรแพงมากครับบัตรแพงมากๆนะผมโอ้บัตรแพงเลยเพื่อนๆจริง บัตรแพงเลยอ่ะ แป๊บนึงอันนี้ทำไมมันถูกจังวะขออนุญาตซื้อก่อนแป๊บนึงนะมันถูกเกินไปนะครับซื้อมาเปิด PVP แบบบึ้มบ้ามเอกชาติ ก็จะมีส่องแล้วก็อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตส่องอยากรู้ส่องมะนาวอะว่ามะนาวส่องมะนาวเท่าไหร่ นะครับ จะได้ไปซื้อมาไม่ใช่หรอกนะครับ ไม่ส่องมะนาวแพงอยู่นะส่องมะนาวเท่าไหร่อันนี้ 5,000 โอเคก็ หลักๆเลยเซ็ตราคาแบบดีดตัวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีน้อยมากบัตรดันราคาดีดตัวเยอะมากๆนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะแล้วก็ต่อมาครับก็คือในเรื่องของพวกวิญญาณกันบ้างว่าพวกวิญญาณเป็นยังไงบ้างเนี่ยพวกใบบวกวิญญาณเป็นยังไงบ้างครับ ราคาวิญญาณราคาวิญญาณคือน่ารักแท้เราราคาวิญญาณน่ารักมากกับเพื่อนๆจริง ราคาวิญญาณน่ารักมากๆแม่จ๋าอุ้ยราคาวิญญาณน่ารักเลยอะ น่ารักจริงอะราคาวิญญาณคือแบบ ว้าวจะมี power นะที่แพงอะ power เป็น 400,000 ซึ่ง power นี่ผมว่าน่าจะออกยากหรือเปล่าแล้วก็สเปรย์ยัง 1M แล้วก็โอ้วิญญาณ legend วิญญาณ legend ถูกมากเพื่อนๆวิญญาณ legend 3M โอ้น้ำตาจะไหลวิญญาณตัวของทัศอยู่ที่ 4M ครับ โอ้โหปวดหัวเลยไม่เกณฑ์จับเลยเว้ยทุกคนจริง ไม่เกณฑ์จับเลยอะจริงคือมันราคามันน่ารักมากอะโอ้ใครจะย่อยสกิลนี่ก็ ต้องคิดดีๆนะเพื่อนๆเพราะว่าแบบ โอ้โหแบบราคาวิญญาณถูกมากเลยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าราคามันเป็นยังไงบ้างนะผมแต่ว่าไอ้นี้มันถูกมากเลย ไอ้ตัวของวิญญาณเนี้ยมันถูกมากเลยวิญญาณสีเขียวอะถูกมาก เอ้ยแป๊บนึงนะขออนุญาตดึงแป๊บขออนุญาตดึงแป๊บวิญญาณสีเขียวถูกมากๆครับ มันดึงได้ทีละเต็มที่ก็แค่999อันนะเพื่อนๆนะ มันดึงได้เต็มที่ก็แค่999อันนะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบเด้อ ราคามันถูกจัดเลยอะเพื่อนๆ ราคาเอ้ยหมดแล้วแสดงว่า ผมดึงไว้ที่ประมาณ300ใช่ไหมหมดแล้วเรียบร้อยครับ หมดแล้วหมดแล้วเพราะว่าวิญญาณนี้มันจะอยู่ถ้าผมมองไว้อะมันก็ประมาณ K หนึ่งอะครับประมาณนี้ ราคาน่ารักมากเลย อยากดึงไว้อะอยากดึงไว้หน่อย แต่ก็ดึงมาเยอะก็ไม่ดีครับเพราะผมมีประมาณ 20,000 กว่าอันละ <laughs> อย่างเยอะเลยทุกคนผมมีประมาณ 20,000 กว่าอันแล้วนะครับอันนี้คือภาพรวมของ ตัววิญญาณนะแต่ละวิญญาณก็ ราคาคือดีเลยราคาน่ารักมากอะผมได้มากี่อันวะวิญญาณอะ วิญญาณผมได้มา 6,000 กว่าอันนะครับผมแล้วก็เอาวิญญาณไปแล้วนะครับวิญญาณแบบ <laughs> ราคาโคตรเมาเซาเลยอะทุกคนราคาวิญญาณคือแบบน่ารักมากอะแล้วก็ต่อมาก็คือตัวของสายฟ้ากันบ้าง สายฟ้าราคาแบบดีเลยอะสายฟ้าราคาน่ารักมากอะเพื่อนๆจริง สายฟ้าราคาโอ้ยดูดีสายฟ้าแดงแบบ 2,000 อย่างเงี้ยโอ้แพง โอ้ย่อยยังไงให้คุ้มวะสายฟ้าแดง 2,000 โอ้แบบถูกมากเลยสายฟ้าแดง 2,000 ถูกเธอถูกมากมันถูกมากอะมันถูกมากๆเลยจริง สายฟ้าแดง 2,000 ขายได้ไงวะ สายฟ้าแดง 2,000 น่าซื้อจัดอะ น่าซื้อมากครับ สายฟ้าโอ้สายฟ้าชมพูก็ถูก 14K อุ้ย น่าโดนจัดแล้วก็สกาย ก็แถวๆ20 30สกายก็20 30ประมาณนี้นะครับสำหรับสกายนะ โอ้โหแต่ว่าแบบราคาคือน่ารักจัดอะ โอ้โห ไม่แป๊บหนึ่งเขาอุ้ยเอาไปโยน NPC ไม่ดีกว่าเหรอราคาแบบประมาณนี้มันโยน NPC มันเฟี้ยวเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องย่อยหรอก <laughs> มันโยน NPC มันคุ้มกว่าเยอะเลยอะจริงราคามันถูกมากเลยอะ ราคามันถูกจริงๆนะเพื่อนๆถูกจนแบบตกใจเลยอะ ดูดิสายฟ้าหนังราคาถูกมาก โอ้ my god แม่จ๋าราคาถูกแบบถูกไปทิ้งเลยถูกมากๆว้าว สายฟ้าวิญญาณสายฟ้าทุกอย่างคือตอนนี้คือถูกจริงๆครับแล้วก็ ต่อมาก็คือตัวของใบบวกอกันบ้าง เอ้ยแต่ว่าตัวของโบเกนราคาแบบดีนะโบเกน 7K เงี้ยโบเกนราคาดีว่ะ โบเกนราคาดีนะครับทุกคน <coughs> โบเกนราคาดีมากๆนะครับแล้วก็โล middle ราคาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่โบเกนราคาดีเลยเพื่อนๆจริง โอ้วิญญาณไอใบบวก high อ่ะใบบวก high แดงอ่ะโอ้โหราคาโคตรเมาเซาเลยว่ะ ใบบวก high แดงราคาโคตรเมาเซาเลยเพื่อนๆจริง เมาเซาเมากาวจัด แล้วก็ใบ high up ก็ไม่แปลกครับราคาของมันถูกลงไม่แปลกเลยครับที่ราคาของมันจะแบบเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ danger โอ้โห danger ราคาโคตรน่ารักเลยว่ะ ใบแลอือฮึ ดีเจนดีจอยโอ้ยถูกมากแม่จ๋าถูกมาก อุ้ยใบบวกอถูกแบบราคาคือตาฮักจัดเต๋เออจริงใบบวกอคือน่ารักมากอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับราคาของวะเพื่อนๆอันนี้ไม่แน่ใจนะผมอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นใบ def บ้างล่ะอันนี้คือเป็นใบ ADK น้องใบ def อารักกี้ def อารักกี้ def คือเฟี้ยวจัดว่ะ อือฮะ โอ้ my god ปวดหัวเลยปวดหัวตึ๊บตับเลยเนี่ย อือฮึอืม อือฮึเอาเรื่องอยู่พ่อหนุ่ม เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่จริง อ่าฮะ สุดว่ะ สุดว่ะ <laughs> สุดจริงอ่ะสุดจริง แต่ว่าใบ unique แบบ แพงมากเลยนะจริงตอนนี้วิญญาณ unique เนี่ยจะหาค่อนข้างยากหรือเปล่าไม่แน่ใจคนย่อย skill เยอะนะเพื่อนๆคนย่อย skill เยอะมากนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบของขาดตลาดอะไรเบอร์นี้แล้วก็แบบราคาสินค้ามันแบบมีความแบบงงๆกับชีวิตเยอะอะเอออันนี้ไม่แน่ใจแฮะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับผมสำหรับตัวของต่างๆนะไม่ชัวร์เลยอ่ะ อือฮึ งงว่ะเฮ้ยเพื่อนงง <laughs> อยู่ในช่วงอะแบบเหมือนแบบโดน hammer ทุบแล้วแบบ stun อย่างเงี้ยแบบอะไรวะอย่างเงี้ยเออแล้วก็ต่อมาดูในเรื่องของใบบวกกันบ้างครับโอ้ใบบวกราคาโคตรเมาเซาเลยเพื่อนๆใบบวกราคาคือน่ารักจัดอะ อือหือใบกันแตก โอ้ใบกันแตกถูกมาก ใบกันแตกแบบถูกเลยเพื่อนๆจริงใบกันแตกผมขาย 300K ออกมั้งถ้าจะไม่ผิดนะใบกันแตกถูกมาก ถูกจัด แล้วก็ต่อมาครับดู skill กันบ้างครับ skill ซูโม่ครับ skill ซูโม่อุ้ยราคา skill ซูโม่ก็โอเคนะมันแบบฟอร์มเดิมอ่ะไม่ได้มีการแบบตกหล่นอะไรมากมายสำหรับ skill ซูโม่นะ skill ซูโม่ครับ อือฮึ ราคาเอาเรื่องอยู่นะ skill ซูโม่แล้วก็ลงดีหลัง โอ้ลงดีหลังไม่มีว่ะ ลงดีหลังไม่มีขายเลยว่ะเพื่อนๆ skill ซูโม่แล้วก็มา skill ฮับกันบ้างสิ ฮับไคโด ฮับโอ้ยฮับบวก8ราคาโคตรเมาซาวเลยว่ะเฮ้ยทำไมฮับมันถูกจังวะฮับโคตรถูกทุกคน skill ฮับถูกมากอะ อะไรครับเนี่ยโอ้ skill ฮับคือถูกจัด skill ฮับคือถูกไปทิ้งเลยอะ skill ฮับคือถูกมาก skill hub ถูกแบบถูกมากๆอะครับบวก8อยู่ที่ 5M 6M 7M อย่างเงี้ยบวก7อยู่ที่ 2M 3M โคตรถูก ถูกมากอะ skill hub ใช่ปะเนี่ยอู้ทำไมมันถูกแค่เหล่า โอ้ skill hub skill หนึ่ง skill ละ200อย่างเงี้ย skill ละ200 300อย่างเงี้ยโอ้โห skill hub ถูกมาก โอ้ hub ถูกจัดเลยแล้วแบบมาดูตัวของจูโดกันสิ จูโดก็เหมือนกันจูโดก็ถูกอุ้ยใครเล่นสาย hub จูโดนี่คือแบบ เรียกได้ว่าแบบน่าชื่นตาบานครับอุ้ยทำไม skill มันถูกจังอะ skill ถูกมากเลยเพื่อนๆจริง skill มันถูกเกินอะมันถูกแบบถูกมากๆเลยนะ ดูดิ skill ถูกมากอะเพื่อนๆ skill ถูกมากครับแม่จ๋า โอ้ my god skill ถูกแบบถูกจัดเลยอะ ลูกแก้วล่ะลูกแก้วบวก10เป็นยังไงบ้างครับราคาลูกแก้วบวก10ราคาลูกแก้วบวก10เหมือนจะขึ้นนะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนขุดกันหรือเปล่า มันขึ้นจริงๆใช่ไหม เฮ้ยราคาลูกแก้วบวก10มันขึ้นว่ะเฮ้ยเพื่อนๆจริง มันไม่ค่อยมีคนขุดกันอะจริงนะอันนี้ไม่ค่อยมีคนขุดกันครับเรียบร้อย คนขุดน้อยมาก ต่อมาดูแคทไฮกันบ้างทุกคน มาดูแคทไฮกันบ้างว่าแคทไฮเป็นไงบ้างราคาแคทไฮโคตรน่ารัก ไม่มีคนดึงนะราคาแคทไฮไม่มีคนดึงแล้วนะครับไม่รู้ว่าดึงไปทำไมเหมือนกัน แคทไฮเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนดึงแล้วนะครับถ้าไม่ใช่วันก็แทบจะไม่มีใครดึงเลย นะฮะ โอ้โหแคทไฮราคาโคตร โคตรน่ารักอะ ไอ้หลังหนามเท่าไหร่หลังหนามแพงนะเพื่อนๆเพราะว่าตัวของหลังหนามเองอะมันเอาไปผสมได้นะผมหลังหนามอะ ของ unique พวกไก่ A ก็โอเคนะไก่ A พวกเนี้ย ไก่ A ไก่ B อย่างเงี้ยเฟี้ยวฟ้าวอยู่ โอ้ราคาของแบบ น่ารักเลยอะ ที่สภาพกองกอยกลับมาไม่ออกเลยวะ ถ้ากองกอยกลับมาจะเป็นใน moment แบบไหนวะอันนี้คือ จินตนาการไม่ออกจริงๆอะ ถ้ากองกอยกลับมาไม่รู้เลยว่าจะเป็นโมเมนตัมแบบไหนมันเดายากมากครับ โหราคาของแบบ ไอ้พวกเนี้ยน่าดึงอยู่นะเพราะว่า มันถูกนะครับเอามาโยกได้เงี้ยโต๊ะตู้โยกก็โยกดีอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าพวกหน้าอิมพวกอะไรมันก็ถูกมันก็แบบโอเคอยู่ โอ้ไก่เอราคาน่ารักจัดเลยอะ มันเป็นของระดับมันเป็นของ unique นะเพื่อนๆราคาก็จะแบบเอามาโยกตู้เอามาอะไรได้แล้วก็พวกหน้าอิม โอ้หน้าอิมขาดตลาดว่ะ หน้าอิมขาดตลาดว่ะทุกคนจริง หน้าอิมขาดตลาดแหวนแมวล่ะ แหวนแมวก็อุ้ยเหมือนจะขาดนะแหวนแมวเหมือนทรงซ้ออยู่ แหวนแมวนะแล้วก็แหวน นิ้วเหล็กล่ะแหวนนิ้วเหล็กก็บวกดีนะเพื่อนๆอุ้ยแหวนนิ้วเหล็กก็เหมือนจะทรงๆนิดๆนะครับแล้วก็เดวิล ของเดวิลเนี่ยราคาแพงมากเลยตอนนี้จะถอด ไปขายแล้วตอนนี้ถอดของเดวิลไปขายของฝั่งแคสไปขายแล้วแบบ รอแบบไม่อยากถือของ <laughs> รอจัด โอ้โหหอกสายฟ้าแพงมาก แต่หอกสายฟ้าบวกดีนะยอมรับหอกสายฟ้าบวกดีจริง เดวิลเอาเรื่องเอาการอยู่เพื่อนๆเดวิลเอาเรื่องเอาการอยู่ครับแล้วก็ ตัวของ ใหม่มันชื่ออะไร PIR สักอย่างนี่แหละเพื่อนๆ โอ้ไม่มีคนเปิดว่ะ เนี่ยไม่มีคนเปิดเลยอะ ปกติไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องมีคนเปิดนะเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้ไม่มีคนเปิดเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ยแล้วก็แบบสว่านเท่าไหร่ราคาสว่าน1 หัว 300,000โอ้โห2 หัว 700,000 3 หัวเป็น M โอ้โหบ้าบอมากราคาของ เบ็ด1 หัว อลูแพงจัด3 หัวแล้วก็ farmer อือฮึ โอ้ ราคา farmer เหมือนจะหนีตัวนะแล้วก็ยูนิคอร์น อือฮึอู้ยูนิคอร์นแพงอยู่นะ ได้เรื่องได้ชัยอยู่ยูนิคอร์น แล้วก็พระ ของพระนี่คือมันจากพวกลอยกระทงนะเพื่อนๆนะ ของพระนี่คือพวกลอยกระทงแบบของลอยกระทงอ่ะเอ้ยหลังอันนี้ดีนะเพื่อนๆหลังอันนี้ดีอยู่นะบวกฮิปบวกสเปรย์บวกครีบวกมานาค่อนข้างโอเคนะหลังเนี้ย ใช้ได้เลยนะ หลังเนี้ยบวกดีแต่ว่าส่วนหลังมันมีตัวแทนเยอะแล้วจริง แหวน แพงมากเลยอ่ะ ไข่ใหม่มันก็ ไข่ใหม่ราคาก็น่ารักเอาเรื่องอยู่นะ ไข่ใหม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูไข่ใหม่ดิ อือฮึ ฮาโลวีนฮาโลวีนเนี่ยแบบได้ของดีนะแต่ว่าแบบใครเปิดตอนนี้ก็คือแบบ rate มันกึ่มๆอ่ะเพื่อนๆไม่รู้ดิกล่องใหม่โหแพงจัดโคตรแพงเลยกล่องนึงเกือบ20กว่าบาท20กว่าบาทนะครับก็ตามนั้นนะครับผมโหราคาของแบบ มันดีดตัวขึ้นไปจนแบบงงกับชีวิตเลยตอนเนี้ยอึนพอตัวอยู่ครับสำหรับราคาของตอนนี้คือแบบเฮ้ยมันตลาดมันแบบโหดร้ายมากอะเพื่อนตลาดมันโหดร้ายจัดเลยว่ะจริง ตลาดมันโหดร้ายมากอะ อย่างโรสเนี่ยโรสเอาเรื่องอยู่นะ โรสราคาน่ารักอยู่ แล้วก็วิญญาณสีเขียวเนี่ยวิญญาณสีเขียวผมน่าโดนว่ะ วิญญาณสีเขียวโคตรน่าโดนเลยเอาจริงโหวิญญาณสีเขียวราคาแบบน่าโดนจัด แล้วก็ถ้าเป็นตัวของ สายฟ้าเทาสายฟ้าเทาราคาน่ารักมาก สายฟ้าเทาราคาน่ารักจัด สายฟ้าเทานี่คือแบบดึงปลืดแป๊บเดียวคือหมดนะครับสายฟ้าเทานี่คือแบบ เอาเรื่องอยู่สายฟ้าเทาดึงมาสัก 1,500 วะถ้าดึงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไฮ ก็น่ารักอะไฮน่ารักจัดเลยว่ะ สายฟ้าเทาผมมีเยอะแล้วแต่ว่าไฮผมมียังไม่เยอะมาก ดึงไฮแป๊บ ดึงไฮแป๊บ ดึงไฮแป๊บเหลือ M9 M9 ไม่น่าพอ800,000แล้วก็ประมาณ45ถึงปะ <coughs> ประมาณนี้ ถ้าดึงมาผมว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่ เพราะว่าไอตัวของไฮผมมีเยอะแล้วอ่ะไอตัวของหนังอ่ะผมมีไม่ใช่สิสายฟ้าเทาผมมีเยอะมากอ่ะสายฟ้าเทาผมมีเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดู สายฟ้าเทาWAN KUNG มีประมาณ 17,000 17,000 อันอ่ะสายฟ้าเทาผมมี 17,000 อันอ่ะแล้วก็ ไอไฮเนี่ยผมมีแถวๆเท่าไหร่วะ ไฮนี้ 3,000 หมื่นเดียวเองอีกตั้งเยอะไฮอ่ะนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบในเรื่องการส่องของกันนะรอดูกันว่าวันอังคารสินค้าจะเป็นยังไงบ้างครับเป็นกราฟขาขึ้นหรือกราฟขาฉีกนะครับผมก็มาดูกันสำหรับวันอังคารครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะผม see you next time นะจ๊ะแจ๊ะนะฮะ